เอาฝั่งนี้ออกไปใส่ฝั่งโน้นไหมฮะ
อันนี้ลุง
ไม่ทำล็อกใครล็อกมันเลย
ตรงที่ลุงตั้งดีๆนะคะ
เชือกเราเยอะแยะตะปูเราก็เอามาเยอะอยู่
เข้ามาฝั่งนี้ก่อน เข้ามาฝั่งนี้ก่อนนะคะ
ทำล็อกใครล็อกมันก็ต้องก่อขึ้นไปอยู่แล้ว
ปูน ด้านข้างแล้ว
เราต้องก่อขึ้นไปอย่างนี้แหละ
ปูนปูนปูน
แต่มันยศไปไหนเฮ้ยอะไรนะ
เอานี้ก่อน
โอ้ตัวมันซานแล้วคุณน่ะมันออกหมดแล้วออกนอกแล้วอยู่นู้นน่ะ
ช่วยกันช่วยกัน
ปกติมันจะหยดเต็มเลยเด้
ครับ
เอ๊ะเดี๋ยวมันหยดมีรังแตนด้วย
เราบอกว่าต้องเอาน้ำเพราะเราคนจะได้ของน้ำได้เยอะ เราผสมน้ำ
อันนี้ผสมเลย
ผสมเลย เพราะว่ามันผสมแบบนั้นไปแล้วมันต้องผสมเลย ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ แข็ง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะ
มาแล้วมันมาแล้ว
ไอ้ที่หยดใส่หัวไม่ได้เลยนะทุกคน
ลุงช่างสุดยอดมากเลยดูสิ ทำงานท่ามกลางสายฝน
โอ้โห โทรศัพท์ใครโทรศัพท์มันนะคะ
โอ้โหนี่ก็พอดี
โอ้โห เหงื่อหยดย้อยย้อยทางเลย เหงื่อแบบเยอะมาก แดดไม่ออกแต่เหงื่อเต็ม
เดี๋ยวไปตัดอันนี้ออกก่อน
น้ำตาเอาหัวไปถือคนแต่คนไม่ถือเนาะโอ้โหค่ะ
ไปตัดอะไรนะไปตัดตูดพี่โก้
โอ้
คลิปปัง
ทำงานจนเหงื่อไหลย้อยทาง
เฮ้ยจริงป่ะ FC ดูตูด พี่โก้ไหมจริงไหม
ครับ
ใส่เลยนะ
ทำงานจนเสื้อเปียกหมดแล้วทุกคนเหงื่อมันเยอะโอ้โหทำงานสมบุกสมบันมาก
คลิปนี้ขายตูดพี่โก้นะ
ฝนสาดแล้วพี่น้อง ฝนสาดแล้ว เก็บไปชาร์จแบตโทรศัพท์ขึ้นเมื่อ มันชื้น นี่แต่ตอนถือไปมันหงายขึ้นหรือเปล่าไม่รู้น้ำมันเข้า
ครับครับ
ก็บอกมันชื้น
เฮ้ยพี่โก้พี่โก้
น้ำ โทรศัพท์มันกันน้ำได้นะแต่ถ้าหงายขึ้นฟ้าแล้วนี่มันเข้า
เดี๋ยว
ครับครับครับ
น้ำเนี่ยมันไม่ได้นะ รอให้มันแห้ง
โอ้ เอาบ่
เอาเป็นไรเหรอเอาเลย
เอาเลยบ่ ปุ๊บดู ป้า
ตั้งแต่เช้าแล้ว
ฟัง
เอ๊ะดูตูดลุงบ้างตูดผมบ้างนั่นแหละ
เออ เออ ต้องตัดเอาเลย
อืม
เหมือนพวกเราจะหลบภัยอะไรประมาณนี้ ถ้าลุงพันธุ์ ฮะโอเค
ได้ไหม ได้ไหม
ไหน
นี่ เร็วไปไหม เอาไปอีกเหรอ
โรยโรยนิดนึงปุ๊
นะ
โรยโรยเอาปูนโรยโรยนิดนึง
เอาปูนใส่
เออปูนแห้งๆตรงนั้นอ่ะ เออเออ
ไหว ไม่เอาเหรอ
เดี๋ยวพี่ชิมแป๊บหนึ่งนะ
ผมเกินไปมั้งปูนเอาเหนียวนี้หน่อยได้ไหม
เอาเหนียว
เหนียวเหนียว
เหนียวคนนี้หน่อยได้ไหม
หน่อย
โอ้ย มันแรงน้ำไงไม่รู้อ่ะ
อืม
ผมเกินมันก็ไม่เหนียวครับ
เอาเหนียวบอกลุง
เอาเหนียวจะกว่านี้จะหน่อยนะ
โอเคโอเค
หน่อยนะ
เอาตัวนี้ตักไป
เอา test test
เอาขาวนี้เอาพอดีพอดี
อ่ะลุงอันนี้อันนี้อันนี้ลุงอ่ะ ลุงอันนี้ อ่ะชิมดู
เอาไม่ยากค่ะซื้อให้
วัดยัง
โอ้
เออประมาณนี้แหละ เหนียวประมาณนี้แหละ
โอเคโอเค
โธ่ท่านเอ้ย จะแกล้งกันไปถึงไหนเนี่ยท่านเอ้ย
น้ำโตนเขาฟ้าเนี่ย
โอ้ตายตายตาย
โอ้ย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 
อย่ารองเท้า
หล่อลื่นหล่อลื่น
หนามระวังเด้อ
นะ
รองเท้าไม่มีหนามระวังเด้อ
ลื่น
แต่คุณก็สไลเดอร์ไปรอบนึงนะเมื่อเช้านี่
เหรอ
ดีนะ
กระแทกตรงไหนเนี่ย
ไม่ล้มถ้าล้มแล้วโอ้โห
เกือบแล้ว
ฮะเป็นไงปูนร้าวไหมปูน
ฮะ
ล้มก็ปูนแตก
แตกไหม ปูนแตกไหมลุงต้องสั่งมาเทเพิ่มป่ะ
ล้าวเลยแหละ
ปูนแตก
ทำใหม่อ่ะ ล้าว
โอ้ย
หน้าต่าง หน้าต่างให้หมด
เออหน้าต่างที่หมด
ล็อกเลยแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกล็อกให้หมด
เออ พอถึงมันเปิดให้สว่าง
เจาะ
เปิดให้
เลย
เจาะทาง
สว่าง
โอ้โห
เออ
นิ่งแรง
ประหยัดการก่อปูน
แมน
ย่าเข้ามา
ไม่ยากบอกมีร่มค่ะมีร่มค่ะ
อันนี้ก็ใส่บานเล็กบานเล็กไป
อันนี้
บานเล็กบานเล็ก
อันไหนประตูไหนประตู
อันนี้ก็บานเล็กบานเล็ก
ไหนประตู
นะ
ไม่มีประตูบอก
ทำประตูเพิ่มหรือเปล่า แต่ลุงดูก่อนว่าลุงทำประตูเพิ่มหรือเปล่า
หรือออกนี่เลยออกนี้ออกนู้น
ถ้าทำเพิ่มไปตรงโน้นนะทำประตูเพิ่ม เชื่อมหัวที่นอนข้างหลังก็ได้มี
อันนี้หัวนอน
อะไรครับ
เราจะทำตรงนี้ก็ได้ประตูถ้าทำประตูเพิ่มมาลง
ว่าจะทำประตูออกทำมองเลยลุง
ตรงนี้